สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญาเลชุนในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวที่ดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังเคยอ่าน บทความทางการแพทย์นะเขาจะมีพูดกันบอกว่า เอ่อร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นนะคะอยู่เรื่อยๆเลยนะคะอันนี้เวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยคืออวัยวะต่างๆที่เราใช้งานมานานเป็นสิบสิบปีนะคะมันก็เกิดความเสื่อมไปด้วยทีนี้ร่างกายก็มีความฉลาดเนาะเขาก็จะสร้างเซลล์ใหม่ๆขึ้นมาอยู่ตลอดนะมี ผลการวิจัยจากสถาบันทางวิทยาศาสตร์ของประเทศอิสราเอลนะ ก็มีการทำสำรวจวิจัยไว้บอกว่าในเวลาหนึ่งวินาทีเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยจะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นโดยเฉลี่ย สามจุดแปด ล้านเซลล์หรือเท่ากับ สามจุดสาม แสนล้านเซลล์ต่อวันนะคะซึ่งในจำนวนนี้ค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวนะคะแล้วก็จะเป็นเซลล์บุผนังลำไส้แล้วก็เป็นเซลล์ของร่างกายชนิดอื่นๆนะคะผลการศึกษานี้มันก็จะลบล้างความเชื่อที่ เอ่อเราคิดว่าร่างกายของคนเราเนี่ย จะ มีเซลล์เดิมๆอยู่เนี่ยจนกระทั่งอายุเจ็ดปีครบรอบคือทุกๆเจ็ดปีเนี่ยนะคะเซลล์ก็จะผลัดเปลี่ยนไปซึ่งจริงๆแล้วพอผลการวิจัยเนี่ยมันก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันในการผลัดเปลี่ยนเซลล์ในร่างกายของคนเรามันมีความซับซ้อนมากกว่านั้น เซลล์บางเซลล์อาจจะมีอายุแค่ไม่กี่วันในขณะที่เซลล์ ประสาทหรือเซลล์สมองเนี่ยอาจจะแบบมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็ไม่มีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ใหม่ นะคะ ทีนี้สภาพแวดล้อมต่างๆที่เราอยู่อาศัยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี แสงแดดสารเคมีฝุ่นละอองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ สามารถสร้างความเสียหายต่อเซลล์ในร่างกายของเราได้อาจจะทำให้เซลล์เสียชีวิตโดยเร็วคือเร็วกว่าที่มันควรจะเป็นหรือได้รับความเสียหายนะคะจากเอ่อ การใช้ชีวิตของเราเองเนี่ย ที่เรามักจะได้ยินกันเสมอในเรื่องของสารอนุมูลอิสระที่ถูกปล่อยมาเมื่อเซลล์ผลิตพลังงานนะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราอายุมากขึ้นนะเราก็จะมีเซลล์ที่แก่ชราเซลล์เหล่านี้ถ้าทำงานได้ไม่ดีนักเนี่ยเซลล์เก่าบางตัวก็ ไม่สามารถแบ่งตัวไปได้อีกนะคะพอหยุดแบ่งตัวเขาก็เรียกว่าชราภาพนี่ความเสื่อมของเซลล์ต่างๆเนี่ยส่งผลต่อ ทำให้อวัยวะในร่างกายของเราเสื่อมโทรมไปตามอายุด้วยเช่นกัน จะสังเกตนะคะว่าเมื่อคนเราพอก้าวเข้าสู่ช่วงวัยแบบสามสิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ย สัญญาณ ของความชราก็จะเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นกับระบบ กล้ามเนื้อกระดูกดวงตา หูนะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะเหล่านี้เนี่ยลดลง แล้วมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามอายุที่มากขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างต่อเนื่อง นะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะถึงแม้ว่าประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะเราเนี้ยจะลดลงเราก็ยังสามารถที่จะทำงานได้นะคะเนื่องจากจริงๆแล้วพวกอวัยวะพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มต้นด้วยความสามารถของการทำงานที่มากกว่าสิ่งที่ร่างกายต้องการ ตัวอย่างนะเช่นถ้าตับเราถูกทำลายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยเนื้อเยื่อที่เหลืออยู่ ของตับเนี่ยก็ยังเพียงพอที่จะทำให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างปกตินะเพราะฉะนั้นสาเหตุของความเสื่อมที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเกิดความจากความผิดปกติของการทำงานของอวัยวะมากกว่าความเสื่อม ในวัยที่สูงอายุ แต่สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่าถึงแม้ว่าอวัยวะส่วนใหญ่ของร่างกายเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเพียงพอแต่ประสิทธิภาพมันอาจจะด้อยลงนี่พอประสิทธิภาพด้อยลงก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอลงโดยเฉพาะในผู้สูงอายุก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อสิ่งแวดล้อมนะคะเช่น การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิหรือ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมต่างๆที่จะทำส่งผลกระทบต่อ การเจ็บป่วยได้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เวลาที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยอวัยวะส่วนใดของร่างกายนะที่อาจจะเกิดความเสื่อมนะคะแล้วพอเสื่อมแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่โรคอะไรได้บ้างนะคะเริ่มต้นนะอันแรกเลยก็คือกระดูกและข้อนะคะเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยกระดูกก็จะมีความหนาแน่นน้อยลงแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนรวมถึงการเกิดกระดูกหักในกรณีที่เราสูญเสียมวลกระดูกมากๆโดยเฉพาะในผู้หญิงวัยแบบหลังหมดประจำเดือนแล้วหรือช่วงวัยทอง ก็จะสูญเสียความหนาแน่นของมวลกระดูกเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะคะเพราะว่าพวกฮอร์โมนต่างๆมันก็ผลิตน้อยลงนะ แล้วก็กระดูกก็ถูกทำลายไปมากขึ้นทีนี้พอกระดูกที่มีความหนาแน่นน้อยลงนะ เอ่อแคลเซียมมันก็จะน้อยลงด้วยนะอันนี้ร่างกายเนี่ย โดยปกติเวลาที่เรายังหนุ่มสาวเนี่ยเราสามารถที่จะดูดซึมแคลเซียมจากอาหารได้ในปริมาณที่มากเนาะทีนี้พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยความสามารถในการดูดซึมแคลเซียมจากอาหารเนี่ยก็น้อยลงนะคะแล้วก็ระดับวิตามินดีนะคะที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมก็น้อยลงด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้กระดูกเราไม่แข็งแรงนะโดยเฉพาะพวกกระดูกที่ต้นขากระดูกโคนขาสะโพกกระดูกแขนหรือข้อมือข้อมือนะคะรวมถึงกระดูกสันหลังอันนี้ก็จะเปราะบางได้ง่าย ทีนี้ถ้าเราเกิดความเสี่ยงนะคะที่เอ่อเกิดเอ่อกระดูกที่ไม่แข็งแรง หรือมีปัญหาในเรื่องของกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะส่งผลกระทบทำให้ ศีรษะเราเนี่ยมีความผิดปกติได้เช่นเอียงไปข้างหน้ามากเกินไปเกิดอาการปวดร้าวนะส่งผลให้กลืนอาหารลำบากแล้วก็มีแนวโน้มจะสำลักมากขึ้นอาการเนี้ยที่พูดเนี่ยเจอมากในผู้สูงอายุนะคะ ผลกระทบจากปัญหาของกระดูกสันหลังที่มีความหนาแน่นน้อยอีกอันหนึ่งที่เจอกันมากๆก็คือการสูญเสียของเหลวในช่องกระดูกทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยสั้นลงแล้วก็เป็นเหตุให้เราจะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีส่วนสูงที่ลดลงเมื่ออายุมากขึ้นรวมถึงผู้สูงอายุบางบางรายก็จะมีอาการหลังโก่งเกิดจากกระดูกสันหลังที่ยุบตัวนะคะ พวกกระดูกต่างๆตามข้อนะมันก็จะอ่อนแอลงบางลงแล้วก็เกิดการสึกกร่อนนะคะทีนี้เวลาที่เราใช้กระดูกเคลื่อนไหวมานานๆเนี่ยผิวของเอ่อข้อต่ออะไรมันก็จะแบบไม่ไม่ smooth เหมือนเดิมนะคะก็น้ำหล่อเลี้ยงอะไรต่างๆก็จะน้อยลงในบริเวณข้อต่างๆเราถึงจะเห็นได้เยอะเลยว่าผู้สูงอายุพอเวลาอายุมากขึ้นแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะคะเราก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะพวกเส้นเอ็นต่างๆที่ยึดตามข้อ ข้อเข่าหรือข้อต่อหรือยึดตามกล้ามเนื้อกับกระดูกเนี่ยเมื่อสูงขึ้นมันก็จะมีความยืดหยุ่นน้อยลงนึกถึงหนังสติ๊กเนาะเวลาที่เรายืดมันนานๆมันก็คลายตัวลงมันก็เหมือนกับตัวเอ็นที่ยึดระหว่างข้อกระดูกของเราเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้มีแนวโน้มที่จะฉีกขาดง่ายแล้วเวลาฉีกขาดแล้วเนี่ยก็จะหายช้านะคะอันนี้เป็นส่วนของกระดูก และข้อนะคะที่เกิดปัญหาได้ความเสื่อมอีกอันหนึ่งใน ร่างกายที่พบกันได้บ่อยก็คือกล้ามเนื้อกับไขมันในร่างกาย พอเราอายุสามสิบปีขึ้นไปเนี่ยปริมาณมวลกล้ามเนื้อมันลดลงโดยอัตโนมัติเลยนะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็จะลดลง นะคะแล้วโดยเฉพาะในคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะ เออมันก็จะยิ่งลดลงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนอกจากนี้ความสามารถในการหดตัวของกล้ามเนื้อก็จะลดลงด้วยนะประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำนะการออกกำลังกายมันก็จะช่วยป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยนะ เราจะสังเกตได้ว่าผู้สูงอายุและเวลาผู้สูงอายุที่เราพบเจอแข็งแรงเนี่ยเป็นนักกีฬาหรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะค่อนข้างแข็งแรงเพราะจะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการหกล้ม วิธีการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ดีก็คือการฝึกความต้านทานนะเช่นการยกเวทการยกน้ำหนัก หรือการใช้ยางยืดการซิทอัพวิดพื้นอันนี้ก็ดีนะ ผู้สูงอายุที่หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ที่ออกกำลังกายประเภทนี้เป็นประจำมันสามารถที่จะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงได้ ในทางกลับกันนะถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงพวกนี้จะสูญเสียสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ง่ายมากๆแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวได้นะคะ นอกจากนั้นเวลาที่เราอายุ มากขึ้นนะเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยปริมาณไขมันในร่างกายมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเมื่อเทียบกับตอนที่เราอยู่ในวัยผู้ใหญ่ทีนี้พอไขมันในร่างกายมากเกินไปมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันนะ ความดัน เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยมันก็ช่วยให้ผู้สูงอายุมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นได้นะคะ อวัยวะอีกอันหนึ่งอีกอีกอวัยวะหนึ่งนะคะที่มีความเสื่อมและส่งผลกระทบต่อโรคได้มากก็คือดวงตานะคะการมองเห็น เอ่อ จะเปลี่ยนแปลงไปทันทีเมื่อเราเข้าเข้าสู่วัยสูงอายุอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ที่เราพบเจอกันได้แน่ๆคือเรื่องของสายตายาวพอเราอายุสี่สิบขึ้นไปนะเราจะสังเกตแล้วว่า สายตาเราเปลี่ยนแปลงไปจากเลนส์สายตาที่มันแข็งขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วเลนส์จะเปลี่ยนรูปร่างไปเพื่อให้ดวงตาสามารถโฟกัส ของสิ่งที่เรามองเห็นได้นี่พอเลนส์ที่แข็งขึ้นทำให้เราโฟกัสได้ยากมองเอ่อวัตถุที่ใกล้ๆเนี่ยมองเห็นไม่ชัดแล้วท้ายที่สุดก็คือจะต้องสวมแว่นตาอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มองเห็นไม่ค่อยชัดในแสงสลัวสลัวนะเวลาที่เราอายุมากขึ้นจะสังเกตว่าเอ่อเวลาที่เราไปไหนแล้วมันไม่ค่อยมีแสงนะเราจะมองเห็นไม่ชัดเลยโดยเฉพาะคนที่อายุหกสิบปีขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะจะต้องการแสงในการอ่านหนังสือมากกว่าคนอายุยี่สิบปีถึงสามเท่าเลยนะคะ การรับรู้สีเปลี่ยนแปลงไปนะส่วนหนึ่งเป็นเพราะเลนส์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นคือเปลี่ยนเป็นสีเหลืองไปเรื่อยๆตามอายุที่มากขึ้น เวลาที่เรามองเห็นสีในที่ในที่ในที่ที่ไม่ค่อยสว่างเนี่ยมันก็จะเห็นสีที่เพี้ยนออกไปอย่างเช่นสีน้ำเงินอาจจะมองเป็นสีเทาหรือสีดำนะ คือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจจะดูแบบไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตมากนักนะแต่ก็ทำให้มีปัญหาได้เหมือนกันนะ เคยสังเกตไหมคะเวลาที่ผู้สูงอายุหลายๆรายเนี่ยแต่งตัวไป งานศพเนี่ยสมมติว่าไปงานศพเนี่ย แล้วก็ในเวลาที่แต่งตัวเนี่ยในห้องแต่งตัวก็มีแสงสว่างไม่มากพอนะคะเชื่อไหมว่า ผู้สูงอายุบางท่านนะคะเวลาที่หยิบเสื้อมาใส่นะก็ใส่ หยิบเสื้อสีน้ำเงินมาเพราะมองเห็นเป็นสีดำจนกระทั่งไปถึงวัดแล้วรู้ตัวว่าอ้าวตัวเองใส่เสื้อสีน้ำเงินมานะคะใครโชคดีหน่อยลูกหลานมองเห็นแล้วทัก ก่อนออกจากบ้านนะคะก็ก็เปลี่ยนได้ทันนะอันนี้ก็จริงๆแล้วเราจะเจอได้บ่อยเลยนะคะปัญหาการมองการมองสีที่ผิดเพี้ยนไปนะคะหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุบางท่านมีปัญหาในเรื่องของการอ่านหนังสือเช่นเวลาที่มองตัวหนังสือที่เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะอ่านไม่ชัดเท่ากับตัวหนังสือสีดำนะคะ แล้วก็รูม่านตาตอบสนองต่อการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของแสงได้ช้าหมายความว่าผู้สูงอายุอาจจะไม่สามารถที่จะมองเห็นเวลาที่เดินเข้าไปในห้องมืดๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้แบบมันมองไม่เห็นชั่วคราวไปชั่วขณะหนึ่งนะคะอันนี้ก็เกิดปัญหาในเรื่องของการทำให้ผู้สูงอายุหกล้มได้เหมือนกันเวลาที่เดินเข้าไปในห้องมืดๆแล้วมองไม่เห็น นะคะแล้วก็ดวงตาของ ผู้สูงอายุจะผลิตของเหลวน้อยลงนะคะก็ดวงตาก็จะแห้งนะคะก็จะทำให้เคืองตานะคะน้ำตาลดลงบางคนก็จะตาแห้งมากต้องหยอดน้ำตาเทียมกันเลยนะคะจำนวนเซลล์ประสาทที่ส่งสัญญาณภาพจากดวงตาไปยังสมองเนี่ยลดลงทำให้เรามองภาพที่มีความลึก ยากทำให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะเห็นว่ากะระยะได้ยากขึ้นนะเราจะพบบ่อยเลยครั้งเลยว่าผู้สูงอายุเดินชนสิ่งของต่างๆหรือแม้กระทั่งมีปัญหาเรื่องการขับรถนะ แล้วก็สิ่งที่พบเจอกันอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสายตาก็คือว่าเวลาที่เราอายุสักสี่สิบปีขึ้นไปเราจะเริ่มมองเห็นจุดเล็กๆดำๆเคลื่อนผ่านสายตาที่เราเรียกว่าวุ้นตาเสื่อมนะอันนี้ก็จะเป็นเป็นหายๆอาจจะไม่ได้รบกวนการมองเห็นมากนักแต่ก็อาจจะทำให้เรารำคาญแล้วก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะลักษณะของดวงตา นะที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่ออายุมากขึ้นก็คือตาขาวอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลถ้าใครลองสังเกตส่องกระจกดูนะคะ อันนี้เกิดจากการที่ตาเราสัมผัสกับแสงแดดลมและฝุ่นเป็นเวลานานหลายๆปีนะคะคือตาขาวเราไม่ใส แจ้วเหมือนตอนสมัยเรายังเป็นวัยรุ่นนะคะ บางคนก็อาจจะพบจุดสีที่ดวงตาสีขาวได้ด้วยหรือบางคนอาจจะพบวงแหวนสีเทาขาวบริเวณผิวของดวงตานะอันนี้เกิดจากการสะสมของเกลือแคลเซียมแล้วก็พวกคอเลสคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการมองเห็นอะไรนักนะ บางคนอาจจะเกิดภาวะเขาเรียกว่าเปลือกตาม้วนออกนะซึ่งเกิดจากการที่เนื้อเยื่อเปลือกตาอ่อนแอลงพออายุเรามากขึ้นก็ทำให้เยื่อบุตาอักเสบนะบางครั้งมันก็ อาจจะสามารถไม่สามารถที่ทำให้เราปิดตาได้อย่างสนิทนะคะถ้ามีอาการฉีกขาดเนี่ยอาจจะทำให้น้ำตาไหลหรือเปลือกตาลอกได้อันนี้ส่งผลต่อการมองเห็นแน่นอน บางคนมีปัญหาเบ้าตาลึกนะเป็นลักษณะของดวงตาที่เหมือน ดูจมลงไปในโพรงของกระดูกใบหน้ามากกว่าปกตินะอันนี้ก็จะทำให้ ดูแล้วเหมือนมีร่องลึกรอบดวงตานะอันนี้ก็จะ เกิดจากการเสื่อมสภาพของผิวหนังเนื้อเยื่อนะคะแล้วก็บางคนก็พบถุงใต้ตาถุงใต้ตานี้ก็เป็นบ่อยเมื่ออายุมากขึ้นนะก็รู้สึกว่ามองแล้วเหมือนตาบวมนะคะซึ่งอันนี้เกิดจากความหย่อนคล้อยของผิวหนังรอบดวงตาแล้วก็ถุงไขมันใต้ตาพูดถึงตาก็ต้องพูดถึงหูนะคะ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ หูของเราได้ยินน้อยลงหรือเกิดความเสื่อมของการได้ยินนะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเกิดจากการที่เรา ใช้หูเป็นเวลานานๆนะคะได้ยินเสียงดังๆเป็นเวลานานๆมันก็จะเกิดความเสื่อมขึ้นตามอายุแน่นอนนะคะปัญหาในการได้ยินที่เราพบมากในผู้สูงอายุก็เช่น การสะสมของขี้หู เนื้องอกที่อยู่ในในช่องหูที่อาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะแล้วก็การใช้ยาบางชนิดก็อาจจะส่งผลข้างเคียงต่อการได้การการได้ยินก็ได้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เจอกันมากก็คือประสาทหูเสื่อมนะคะอันนี้เวลาที่พอเราอายุเยอะขึ้นเสียงที่เรามักจะมีปัญหาในการได้ยินก่อนเลยคือเสียงแหลมนะทำให้เราได้ยินเสียงเปลี่ยนไปเช่นเสียงเครื่องดนตรีอาจจะฟังเพลงเพี้ยนไปโดยเฉพาะเสียงไวโอลินที่แบบอาจจะดูฟังเราไม่ค่อยเพราะนะเพราะเสียงสูงมันจะหายไปนะ ปัญหาการไม่ได้ยินเสียงสูงเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการสื่อสารกับคนรอบข้างได้ด้วยนะเพราะเราจะทำให้เราเข้าใจเสียงที่คนสื่อสารกับเราได้เพี้ยนไปนะสื่อสารแล้วไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจเราก็ทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดนะ พวกพยัญชนะที่มีเสียงสูงทั้งหลายเนี่ยมันจะทำให้เราผู้สูงอายุไม่ค่อยได้ยิน เวลาที่เราสนทนากับผู้สูงอายุนะบางที สิ่งที่เขาแนะนำก็คือว่าควรจะต้องออกเสียงพยัญชนะให้ชัดเจนนะจะดีกว่าการที่เวลาที่เราคุยแล้วท่านไม่ได้ยินแล้วเราไปตะโกนใส่ท่านอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการไม่ได้ยินนะมันจะทำให้หงุดหงิดและทะเลาะกันเปล่าๆนะคะอันนี้คือเรื่องปัญหาของความเสื่อมของหู ในส่วนของอวัยวะต่อไปค่ะที่อยู่ใกล้เคียงกันก็คือปากและจมูกนะคะคนเราพออายุห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยจะพบว่าความสามารถในการรับรสหรือได้กลิ่นเนี่ยมันเริ่มถดถอยลงนะทำให้การรับรู้รสชาติอาหารเปลี่ยนแปลงไปพวกปุ่มรับรสที่ลิ้นเรามันก็จะมีความไวลดลง ประสาทการรับรู้รสชาติอาหารอาจจะเสื่อมลงไปการรับรู้รสเค็มรสขมเนี่ยสูญเสียไปก่อนเลยในขณะที่รสหวานรสเปรี้ยวมันก็ยังสามารถที่จะสามารถรับรู้ได้ตามปกติเพราะฉะนั้นจะเห็นเยอะเลยนะว่าพออายุมากขึ้นแล้วมีแนวโน้มที่เราจะทานอาหารรสเค็มมากขึ้นนะทีนี้พอทานอาหารเค็มแล้วเกิดอะไรคะความดันโลหิตสูงโรคไตตามมาแล้วนะคะ ให้ความสามารถในการได้กลิ่นที่ลดลงเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เยื่อบุจมูกของเราบางลงแห้งลงนะคะแล้วก็ ปลายประสาทในจมูกก็เสื่อมลงอันนี้ก็ทำให้การได้ได้กลิ่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะเราอาจจะไม่ไม่ได้สังเกตชัดๆนะแต่อาจจะมีความรู้สึกว่าพอเราได้กลิ่นอาหารที่น้อยลงมันก็ส่งผลกระทบต่อการทานอาหารที่เรามีความรู้สึกว่า รสชาติมันจืดขึ้นนะคะผู้สูงอายุบางคนอาจจะทำอาจจะรู้สึกว่าปากแห้งเป็นเพราะว่าร่างกายของเราผลิตน้ำลายได้น้อยลงอันนี้อาการปากแห้งส่งผลกระทบต่ออะไรต่อการรับรู้รสชาติอาหารเหมือนกันนะคะผู้สูงอายุบางคนมีปัญหาเรื่องเหงือกร่นนะคะ ส่งผลให้พวกช่วงล่างของฟันเนี่ยมันสัมผัสกับเศษอาหารเยอะเกินไปเป็นที่สะสมของแบคทีเรีย นะคะสารเคลือบฟันสึกกร่อนก็ทำให้เกิดฟันผุได้แล้วก็เกิดฟันหลุดร่วงตามมานะคะ เวลาที่เราดูผู้สูงอายุเนี่ยลักษณะทางกายภาพที่เราเจอในส่วนของจมูกบางคนจะสังเกตไหมว่าผู้สูงอายุเนี่ยบางคนพออายุมากขึ้นแล้วมีความรู้สึกเหมือนจมูกจะยาวขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็งุ้มในส่วนปลายเหมือนหูของเราเหมือนกันนะเคยสังเกตไหมผู้สูงอายุในบ้านบางทีเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพอท่านอายุมากขึ้นแล้วหูฉันจะยาวขึ้นนะคะ คนโบราณก็ถึงบอกว่าหูยาวอายุยืนถูกไหมคะก็คืออันนี้ก็สังเกตได้นี่เป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ทีนี้เรามาดูเรื่องผิวหนังนะผิวหนังของผู้สูงอายุก็มีแนวโน้มที่จะบางลงแล้วก็ยืดหยุ่นได้น้อยลงแห้งขึ้นมีริ้วรอยมากขึ้นนะ แล้วก็ มันเกิดจากเวลาที่เราสัมผัสแสงแดดเป็นเวลานานๆเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยผิวก็จะหยาบกร้านมากขึ้น นะทีนี้ เวลาที่เรา ผิวของเรามีปัญหาเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเราผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงนะพวกอิลาสตินตรงผิวเนี่ยก็ น้อยลงก็ทำให้ผิวนี่มีความยืดหยุ่นน้อยลง ทีนี้พอผิวแห้งผิวกร้านต่อมเหงื่อก็ลดลงการทำงานของต่อมเหงื่อก็ลดลงด้วยต่อมไขมันบนชั้นผิวก็ทำงานได้น้อยลงผู้สูงอายุส่วนใหญ่เวลาที่ เอ่อมีปัญหาในเรื่องของผิวหนังจะเกิดอาการคันผิวหนังได้บ่อยๆโดยเฉพาะในช่วงที่มีอากาศเย็นอากาศแห้งนะคะ แก้ปัญหาก็คือใช้โลชั่นบำรุงอันนี้ก็จะช่วยให้อา อาการดีขึ้นนะ ชั้นไขมันใต้ผิวหนังบางลงเกิดอะไรขึ้นเกิดทำให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่รักษาอุณหภูมิของร่างกายได้ไม่ดีนักนะเวลาที่อากาศเย็นๆหน่อยก็มีความรู้สึกว่าทนต่ออากาศเย็นได้ไม่มากก็คือจะขี้หนาวนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่พบมากก็คือผิวไวต่ออาการเจ็บปวดนะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะเจ็บนะคะก็จะเกิดบาดแผลได้ง่ายนะเอ่อไวต่ออุณหภูมิร้อนเย็นนะก็เกิดเอ่ออาการบาดเจ็บได้เหมือนกันนะคะ เอ่อเวลาที่เลือดไหลเวียนใต้ผิวหนังน้อยลงเนี่ยทำให้ร่างกายไม่สามารถถ่ายเทความร้อนจากร่างกายไปยังพื้นผิวหนังของเราได้นะอันนี้ความร้อนออกมาจากร่างกายน้อยลงร่างกายไม่สามารถจะระบายความร้อนได้ผู้สูงอายุ ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการเวลาที่อากาศร้อนมากๆเนาะสัมผัส ลมแดดแสงแดดเยอะๆก็ อาจจะเป็น อาการฮีทสโตรกได้นะคะหรือเป็นลมได้นะคะ จะสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือว่าผู้สูงอายุก็จะผิวจะเริ่มมีจุดดำหรือจุดน้ำตาลเป็นฝ้าเป็นกระบนผิวหนังอันนี้ก็คือ การที่บางทีผิวหนังโดนรังสี ยู วี จากแสงแดดเนี่ยมากๆเนี่ยแล้วก็ทำให้ เซลล์การสร้างเม็ดสีเนี่ยลดลงนะคะ รวมถึงถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ การรับรู้ความรู้สึกของผิวหนังเนี่ยก็จะลดลงอันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายเช่นเป็นแผลถลอกหรือโดนน้ำร้อน แล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกตัวนะคะก็คือเป็นแผลแล้วก็ปล่อยให้เป็นแผลติดเชื้อได้นะคะผิวหนังก็สร้างวิตามินดีได้น้อยลงเวลาถูกแสงแดดเยอะๆก็อันตรายเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของผิวหนังต่อไปเรื่องระบบประสาทกับสมองนะคะอันนี้ก็เอ่อเวลาที่เราอายุมากขึ้นเส้นประสาทเขาส่งสัญญาณได้ช้าลงนะ เชื่อไหมคะว่าสมองของคนเราเนี่ยเป็นกลไกที่ฉลาดแข็งแรงแล้วก็ซับซ้อนมากๆนะคะสมองทำหน้าที่ควบคุมแล้วก็สั่งการการเคลื่อนไหวนะพฤติกรรมรวมถึงช่วยรักษาความสมดุลในร่างกายควบคุมการเต้นของหัวใจความดันโลหิตนะอุณหภูมิของเหลวในร่างกาย คือหน้าที่ของสมองก็ยังช่วยในเรื่องของการรับรู้อารมณ์ความจำการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆอันนี้เซลล์สมองเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทต่างๆในร่างกายของเราได้อันนี้สมองส่วนใหญ่ ที่เราใช้เวลาที่เราใช้บ่อยมากๆเนี่ย สมองก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะเพราะว่าเซลล์ประสาทมันแผ่ขยายตัวเข้าไปเชื่อมกับเซลล์สมองมากขึ้นนะการไหลเวียนของเลือดก็มากขึ้นนะคะก็ทำให้สมองสามารถที่จะทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นด้วย สมองเราก็เหมือนกับหัวใจที่ต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนที่เรานอนหลับเซลล์ประสาทในสมองก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีสมองที่แข็งแรงเนี่ย ที่ไม่ไม่ได้เกิดโรคเกี่ยวกับสมองเลยเช่นภาวะความจำเสื่อมพาร์กินสันเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ สื่อสารจดจำคิดคำนวณหรือสร้างสรรค์งานต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะช้าลงไปบ้างตามอายุที่มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นการดูแลสมองตั้งแต่วัยหนุ่มสาวเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเพื่อที่จะช่วยป้องกันความเสี่ยงที่จะทำให้สมองเอ่อเกิดกระทบกระเทือนนะคะหรือไม่พวกนี้ความเสี่ยงพวกนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ความเครียด หลอดเลือดเอ่อในสมองนะไขมันสูงหรืออุบัติเหตุทางสมองต่างๆต่อไปคือ หัวใจและหลอดเลือดนะคะ ความแตกต่างของหัวใจเด็กกับหัวใจผู้ใหญ่ก็คือหรือผู้สูงวัยก็คือว่า หัวใจของผู้สูงวัยเนี่ยก็จะทำงานหนักขึ้นเวลาที่เราออกกำลังกายเวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยหัวใจของผู้สูงอายุก็จะไม่สามารถที่จะสูบฉีดได้อย่างรวดเร็วเท่ากับหัวใจของเด็กนะที่เรามาดูว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างกับการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดในผู้สูงอายุนะก็คืออัตราการเต้นของหัวใจลดลงระดับการเต้นของหัวใจอาจจะไม่สม่ำเสมอนะคะซึ่งอาจจะเกิดความดันโลหิตเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเวลาที่เราเปลี่ยนท่าทางนะ เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนะอันนี้ส่งผลต่อการ หดและการคลายตัวของหัวใจทำให้เกิดปัญหาของผู้สูงอายุจะเยอะเลยเยอะเลยนะคะก็คือ การเต้นของหัวใจผิดจังหวะนะคะกล้ามเนื้อของหัวใจมีแคลเซียมมาเกาะมากเกินไปนะคะหรือเอ่อเกิดปัญหาในเรื่องของหัวใจโตนะคะ ลิ้นหัวใจก็อาจจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าขาดความยืดหยุ่นนะหรือยืดหยุ่นน้อยลงมีแคลเซียมไปเกาะทำให้ลิ้นลิ้นหัวใจเนี้ยหนาแล้วก็แข็งตัวอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลิ้นหัวใจตีบหรือเกิดภาวะลิ้นหัวใจรั่วได้นะคะผนังหลอดเลือดเองก็จะหนาขึ้นมีความยืดหยุ่นน้อยลง แล้วที่มันเกิดจากการจับตัวของแคลเซียมแล้วก็ไขมันตามผนังหลอดเลือดนะ อันนี้ถ้าเกิดแข็งตัวมากขึ้นก็จะส่งผลให้เกิดหลอดเลือดอุดตันหัวใจทำงานมากผิดปกตินะอาจจะเกิดภาวะหลอดเลือดโป่งพองหัวใจโต ซึ่งพบมากในผู้สูงอายุ ต่อไปในเรื่องของปอดกับการหายใจเวลาที่เราอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อที่อยู่ใกล้ๆกับทางเดินหายใจก็เสื่อมลงนะทำให้ระบบการหายใจ รวมถึงถุงลมมันเปลี่ยนรูปร่างไปนะเราก็จะหายใจได้รับออกซิเจนน้อยกว่าปกติประสิทธิภาพในการทำงานของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจพวกกระบังลมพวกกล้ามเนื้อซี่โครงต่างๆก็เสื่อมลงตามอายุนะ จำนวนถุงลมหรือเส้นเลือดฝอยในปอดก็ลดลงทำให้เราดูดซึมออกซิเจนได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะ เมื่อปอดเสื่อมลงผู้สูงอายุจะเกิดความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ เช่นติดเชื้อในปอด ปอดบวม หลอดลมอักเสบ หายใจที หายใจติดขัดนะคะ หรือระดับออกซิเจนในร่างกายต่ำเกินไปนะ รูปแบบการหายใจก็ผิดปกติไปด้วยนะ จะแบบเกิดภาวะหยุดหายใจ ขณะหลับก็ได้ ส่วนระบบทางเดินอาหาร ระบบย่อยอาหารต่างๆนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นความเสื่อม เอ่อ มันก็จะทำให้เรา เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหลอดอาหารนะคะ หลอดอาหารก็อาจจะบีบตัวได้น้อยลง ทำให้สำลักอาหารได้ง่าย กระเพาะอาหารหรือเยื่อบุกระเพาะอาหารสูญเสียความยืดหยุ่นนะคะ ก็ทำให้เก็บอาหารได้น้อยลง หรือเกิดแผลเลือดออกได้ง่ายขึ้น ลำไส้การทำงานของลำไส้ต่างๆ เอนไซม์น้อยลง ก็จะทำให้ย่อยอาหารได้ยากขึ้น ลำไส้ใหญ่เองนะคะ การบีบตัวไล่กากใยก็ช้าลง ทำให้อาหารเนี่ยเคลื่อนผ่านช้าลง ก็เกิดอาการท้องผูกได้เหมือนกันนะ ในส่วนของการทำงานของตับ ตับก็อาจจะมีขนาดเล็กลง แล้วด้วยเนื่องจากจำนวนเซลล์ลดลงนะ การไหลเวียนเลือดน้อยลง ก็จะทำให้ตับไม่สามารถที่จะกำจัดสารพิษหรือสิ่งแปลกปลอมได้ดีเท่ากับตอนที่อยู่ เอ่อ อยู่ในวัยหนุ่มสาวนะคะ ส่วนไตก็จะคล้ายกับตับนะคะ คือขนาดเล็กลง จำนวนเซลล์ลดลงนะคะ แล้วก็พอเราอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปไตก็จะเริ่มเสื่อมลงแล้วนะ การคัดกรองอะไรก็จะน้อยลง นะคะ ในส่วนของกระเพาะปัสสาวะเองก็ความจุน้อยลง จะเห็นว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็ต้องปัสสาวะบ่อยขึ้นนะ เพราะอั้นปัสสาวะได้ไม่เยอะมาก การบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะก็ทำได้น้อยลง ทำให้ มีอาการปัสสาวะราดได้เยอะนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาของต่อมลูกหมากโต เกิดการอุดตันของท่อทางเดินปัสสาวะได้ในผู้ชายนะคะ แล้วก็มันจะเกิดการอักเสบติดเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะ มาดูในระบบการผลิตเลือดในร่างกายนะ ปริมาณไขกระดูก ในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะลดลง เราจะพบได้บ่อยมากเลยในผู้สูงอายุที่มีภาวะซีดนะคะ หรือเป็นภาวะโลหิตจาง เนื่องจากว่า ความสามารถในการผลิตเม็ดเลือดเนี่ยลดลงตามอายุตามวัยที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงระบบภูมิคุ้มกันต่างๆก็ลดลงด้วย ผู้สูงอายุก็มีโอกาสติดเชื้อมากกว่าคนหนุ่มสาว สองถึงสิบ เท่าเลยนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าโอ้โหอวัยวะหลายอย่างมากเลยที่มันเกิดความเสื่อมที่เนื่องมาจากวัยที่เพิ่มมากขึ้นนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เราจะเห็นว่าถ้าเรายังสามารถรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะ จากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนอย่างพอเพียง ความเสื่อมที่มันเกิดขึ้นจาก วัยที่เพิ่มมากขึ้นในอวัยวะต่างๆที่พูดมาทั้งหมดนี้มันก็ ไม่ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะ หมายความว่าถึงแม้เราจะสูงอายุขึ้นแต่เราก็ยังสามารถที่จะ ใช้อวัยวะต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยให้มีประสิทธิภาพยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเราเกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรขึ้นมาอันนี้ก็อาจจะต้องรักษากันไปตามอาการนะคะแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับโรคที่มาพร้อมกับความเสื่อมนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ